สวัสดีครับ วันนี้จะมาโปรโมทช่องไอ channel ช่องเพื่อนนะครับ อีก2คนนะครับ ที่รู้จักนอกจากไอ CGK Gamer นะครับ ก็มีชื่อว่าขอเข้าไปกด Subscribe เขาเยอะๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เขากดน้อยๆเองนะครับ นี่ครับ คนเก่าอะไรเนี่ย ไทยอะไร CH อะไรเนี่ยครับ ก็ผมนี่จะมาโปรโมทนะครับ เป็นเพื่อนที่โรงเรียนเลยเหมือนกันเลยรู้จักกันด้วยครับกับ CGK Gamer นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้อะไรผมไม่ให้นั่นอย่างหนึ่งก็คือ ผมจะเอาเขาเข้ากลุ่มนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาเข้ายังไงคือผมทำไม่เป็นน่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนี่เลขคนหนึ่งนี่ครับ นี่ แต่ว่านี่เขาโดนลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยเขาโดนลิขสิทธิ์โดนใครบล็อก แต่นี่มันทุกเพลงมันจะกระตุกหมดเลยครับดู เนี่ยกระตุกหมดเลยครับ อันนี้ก็ถ่ายมาจากหน้าจอ อันนี้ก็มันทำเล่นๆนะครับ เซอร์ไพรส์ทหารแฟนคลับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
ยอดเฮ้ยไม่ธรรมดา สงสัยนะครับว่าไปเอา
ไม่ใช่พี่บี้เลย เออ ดีใจมากแล้ว
มีอะไรอยากคุยกับ ผม ครับสวัสดีครับ
นี่ผมไม่รู้นะครับ
เป็นไงบ้างครับกับเซอร์ไพรส์ EP 1ครับกับการโทรไปหาแฟนคลับโดยแต่งหน้าเป็นหน้าผีนะครับผมส่วนครั้งหน้า อยากให้ผมเซอร์ไพรส์อะไรก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าไปเอา ID ไลน์พี่ๆมาจากไหนนะครับผมจะบอกที่ตรงนี้ครับบอกที่นี่ที่เดียวอย่าไปเผยแพร่ที่ไหนครับผม ID ไลน์พี่ครับบ้าเดอะสกีครับ
นี่ ไอชื่อจำยากมากแต่ว่า ต้องมาเข้าที่ของผมนะครับ ต้องมาเข้าที่ของผม แล้วไปดูตรงที่ว่า ติดตามใคร นี่ครับโปรโมทช่องผมไปแล้วครับ ผมก็โปรโมทคืนไปแล้วแล้วทีนี้ผมก็มาโปรโมทเพื่อนอีก 2คนนะครับ
BATHE เดอแล้วก็ SKI ครับผม add มาได้แต่อย่าส่งเกมส่งข้อความลูกโซ่มานะครับอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมคลิปใหม่ของเรามาทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับ
ก็พี่ซีลอสเกมเมอร์นะครับ คนนี้นะครับ พี่ซีลอสนี่เขาจะทำคลิปอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย
ส่วนนี่ครับพี่นัทปิ่นโตครับก็ทำคลิปใหม่แล้วนะครับ
จะได้ไม่พลาดนะครับ กดเลย ส่วนครั้งหน้าเราจะเซอร์ไพรส์อะไรโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้ว กับ ไอ โปรโมทช่องเพื่อนนะครับ นี่ก็เป็นช่องของพี่อีเป้ง
อ้าวโหเอวดีเอ้ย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 
โอเคนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ